น้องที่สอบกพมาดูโจทย์หนึ่งข้อที่น่าปวดหัวกันหน่อยครับน้อง เรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับผู้รักษาราชการแทน คราวนี้ตอนที่เราเจอเนี่ยเราก็จะเจอขาในนายกรัฐมนตรีนู่นนี่นั่นว่ากันไป แต่คราวนี้มันมีอีกหนึ่งตำแหน่งที่ออกข้อสอบเช่นเดียวกัน คือเกี่ยวกับปลัดกระทรวง ดังนั้นใครไม่แม่นเดี๋ยวพี่บัสสรุปให้ใน 30 วิครับ เวลาเราเจอท่าแบบนี้พี่บัสแนะนำน้องแบบนี้ก่อน เราต้องเข้าใจกติกาก่อนถูกต้องไหมคราวนี้กติกามันจะเห็นภาพได้ง่ายมากที่สุดคือการเขียนผ่าน mind mapping ครับนี่เขียนมาให้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นใครที่กำลังจะสอบกพแน่ๆ พี่บัสอยากให้น้อง save ให้น้องแชร์นิดนึง เราจะได้มาทบทวนก่อนสอบเนอะคราวนี้อยากให้น้องดูตั้งต้นแบบนี้ครับ เริ่มต้นที่ปลัดกระทรวงก่อนอันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นโอเคไหมคราวนี้จุดเริ่มต้นครับน้อง ถ้าสมมุติว่าปลัดกระทรวงเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้ว แต่เอาไปว่าไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ ก็ให้รองปลัดกระทรวงเนี่ยขึ้นมารักษาราชการแทนเลย อันนี้คือเบอร์หนึ่งก่อนโอเคป่ะ อันนี้คือท่าที่หนึ่งแต่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นท่าที่ผิดปกติ น้องบอกพี่บัสท่าที่ผิดปกติเป็นไงพี่บัสเป็นอย่างนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่ารองปลัดกระทรวงเนี่ยไม่ได้มีคนเดียวอย่างเคสเนี่ยถ้ามีคนเดียวโป้งเดียวจบอยู่แล้ว อันนี้ง่าย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีคนเดียว คราวนี้จะเป็นท่าแบบนี้ครับ คือรองปลัดกระทรวงไม่ได้มีคนเดียวหรือมีหลายคนนั่นเองนะครับ นายกรัฐมนตรีสำหรับสำนักนายกตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องทำการแต่งตั้งให้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะเอาคนไหนเอาเบอร์1เอาเบอร์2แบบนี้เป็นต้น อันนี้คือท่าพิเศษ และอีกท่าหนึ่งครับน้อง ในกรณีที่ไม่มีรองปลัดกระทรวงเหลืออยู่เลยอาจจะแบบโอ้โหแทบจะล้างกระดานเลยเนอะถ้าสมมุติว่าไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ นายกรัฐมนตรีสำหรับสำนักนายกนะครับ คราวนี้จะทำการแต่งตั้งขึ้นมา คราวนี้คนที่ขึ้นมาเนี่ยศักดิ์ของเขาเนี่ยคือไม่ต่ำกว่าอธิบดีนะครับ หรือว่าเทียบเท่าขึ้นมารักษาราชการแทน ดังนั้นน้องจะสังเกตว่ามีทั้งหมดอยู่ประมาณ3 step หลักๆ โอเคไหมมาคราวนี้เมื่อเราพอเห็นภาพแล้ว ดังนั้นถ้าเปิดโจทย์เนี่ยถามแบบตรงไปตรงมาเลยคือไม่มีปลัดกระทรวงนะครับ คนที่จะขึ้นมารักษาราชการแทนขึ้นมาแบบท่าปกติคือรองปลัดกระทรวงครับ ข้อนี้เราเลยตอบข้อ 2 ครับ แค่นี้แหละอ่ะขออีกหนึ่งข้อแบบไวๆครับ ถ้าในเคสนี้ เพิร์นนะครับรองปลัดเนี่ยมีหลายคนอย่างเคสเมื่อกี้เนี่ยยังมีคนเดียว คราวนี้ถ้ามีหลายคนเนี่ยแน่นอนต้องมีคนแต่งตั้งแล้วต้องเป็นคนจิ้มแล้วจะเอาคนที่ 1 เอาคนที่ 2 ว่ากันไปตอบข้อ 4 ครับน้องแค่นี้แหละ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะจากลากันไปในวันนี้เนะพี่บัสขอทิ้งโจทย์อีกหนึ่งข้อ ลองตอบพี่บัสนิดนึงว่าถ้าเราเจอโจทย์ข้อนี้จริงๆเนี่ยข้อนี้เราควรตอบอะไร 1 2 3 หรือ 4 ลองกด pause และใครพร้อมเรียบร้อยคอมเมนต์มาบอกพี่บัสนิดนึงเดี๋ยวจะเฉลยให้เป็นรายบุคคล ใครตอบถูกเดี๋ยวบอกถูกใครตอบผิดเดี๋ยวแก้ไขให้ และพี่บัสขอประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ได้เปิดลงทะเบียนสำหรับคอร์สกพฉบับรวบรัดและที่ทำให้น้องได้เห็นถึง 60 checklist ย่อยๆที่จะเป็นรูปแบบของการสอนพร้อมเฉลยละเอียดต่างๆที่น้องจ่ายเพียงแค่หลักร้อยแต่น้องสามารถเปลี่ยนอนาคตของน้องได้เลย ดังนั้นถ้าน้องคนไหนสนใจสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวพี่บัสแจ้งรายละเอียดให้ครับและใครที่อยากจะสอบผ่านกพในรอบเดียวอยากสอบผ่านท้องถิ่นอยากจะเป็นข้าราชการไม่อยากจะเสียเวลาอีกต่อไปอย่าลืมกดติดตามไว้ที่เพจพี่บัส GURU Academy ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้องน้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใครและเจอกันที่เทคนิคหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อนสวัสดีครับ